อยู่มาวันหนึ่ง จนจวนจะออกเดินทาง มีหญิงคนหนึ่งชื่อนางสมร หลานสาวนางเง็กที่อยู่กรุงเทพเคยบวชเป็นชี สึกออกไปมีสามีอยู่ที่ราชบุรี อายุประมาณสี่สิบปี สามีเป็นอดีตผู้พิพากษา มีบุตรชายหนึ่งคน อายุสิบห้าปี คนคนนี้นับถือเรามาก ไปคราวไหนก็ไปหาทุกที วันนั้นเวลาประมาณห้าโมงเย็น นางสมรได้นำดอกไม้ธูปเทียนไปถวาย จึงได้พูดถามขึ้นคำหนึ่งว่า แม่สมรต้องการอะไร เขาตอบว่าจะมาขอลูกจากหลวงพ่อ เจ้าของเองได้ยินแล้วรู้สึกใจไม่ค่อยดี เพราะมีคนน้อย และแกก็พูดเบาๆเสียด้วย เลยพูดออกมาว่า อย่าเพิ่งพูดกัน เพราะนึกไปถึงเหตุการณ์ข้างหน้าว่า ถ้าเกิดมีความจริงขึ้นเราก็แย่ ฉะนั้นเรื่องนี้จึงขอเปิดเผยความจริงให้ทราบทั่วกันว่าเป็นอย่างไร ถึงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเศษได้มีญาติโยมมาประชุมกันบนศาลาประมาณหนึ่งร้อยคนเศษ แม่สมรมานั่งอยู่ใกล้ๆข้างธรรมาสน์พอให้ศีลแสดงธรรมะ อบรมจิตใจ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเสร็จแล้ว แม่สมรก็พูดขึ้นดังๆว่า อะไรอะไรฉันไม่อยากได้ทั้งนั้น ฉันอยากได้แต่ลูก จะขอลูกจากหลวงพ่อ เราจึงพูดกับแกว่าไม่เป็นไร หลวงพ่อจะให้ ที่ตอบอย่างนี้เพราะเคยทราบเรื่องในพระสูตรอยู่บ้าง จึงได้พูดเป็นทีเล่นๆว่า ขอให้ตั้งใจทำจิตให้ดีในวันนี้ ฉันจะอธิษฐานอาราธนาให้เทวดาเอาลูกมาให้ เมื่อแกนั่งสมาธิเลิกแล้ว แกก็บอกว่า รู้สึกสบายใจ ดีใจ เคยนั่งมาหลายหนไม่เหมือนวันนี้ จึงบอกว่านั่นจะสำเร็จละพอวันรุ่งขึ้นได้ออกเดินทางจากจังหวัดราชบุรี โดยทางรถไฟไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขุนทัศนวิภาคเป็นศิษย์ติดตามไป ได้ไปพักอยู่ที่ป่าช้าข้างสถานีปรานบุรีหนึ่งคืน ตื่นเช้าให้คุณทัศน์ไปติดต่อซื้อตั๋วรถไฟ คุณทัศน์มีเงินอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท สมัยหลังสงครามใช้ธนบัตรที่พิมพ์จากอเมริกา ใบละหนึ่งร้อยบาทและใบละยี่สิบบาทเหมือนกัน ได้ตั๋วมาแล้วใบละหนึ่งร้อยบาทหายไป เพราะเข้าใจว่าใบละหนึ่งร้อยบาทเป็นใบละยี่สิบบาท จึงได้ส่งให้คนขายตั๋วไป คุณทัศน์จะกลับไปที่สถานีอีกเพื่อทวงคืน แต่ได้พูดห้ามว่า เราโง่อย่าไปอายเขา คุณทัศน์มีความเสียใจคิดอยากจะกลับบ้าน จึงได้พูดปลอบใจไว้ ป่าช้าที่พักนี้ อยู่บนเนินสูงเป็นป่าเขาดิน เขาว่าที่นั่นคนอยู่ไม่ได้ผีดุ ได้พักอยู่หนึ่งคืนก็ไม่ปรากฏว่ามีเหตุการณ์อันใด ต่อจากนั้นได้ออกเดินทางโดยรถไฟจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปพักอยู่ที่เนินดินเขาสูง ข้างสถานีสุราษฎร์ธานี ตกเวลาค่ำได้มีคนมาสนทนาด้วย ได้พบคนสำคัญสองคน ชื่อนายพ่วงและนายผาด คนทั้งสองได้เข้ามาหา และเปิดเผยความลับให้ฟังว่า บ้านผมอยู่จังหวัดนครปฐม แต่ก่อนเคยเป็นคนร้ายชั้นเสือ เคยฆ่าคนตายหลายศพ ครั้งสุดท้ายได้ฆ่ายายแก่คนหนึ่งตายคาที่ เพราะมีคนบอกว่ายายแก่คนนี้มีเงิน สี่พัน บาทอยู่ใต้หมอน จึงได้ลอบขึ้นไปฟันคอยายแก่ ค้นใต้หมอนได้เงินเพียงสี่สิบบาท ตั้งแต่วันนั้นมาก็ใจเสีย คิดเลิกทำการโจรกรรม ถึงกระนั้นก็ยังรู้สึกเสียวลูกปืน ขอให้หลวงพ่อช่วยหาเครื่องป้องกันให้ด้วย จึงพูดว่าถ้าโยมเป็นได้จริงจะให้ของดี จะไม่ให้ตายด้วยลูกปืน แกก็ปฏิญาณสาบานว่าผมเลิกแน่ จึงได้เขียนคาถาให้แกภาวนาประจำตัว พอวันรุ่งขึ้นแกมาหาอีก แล้วเล่าว่าวันนี้น้องชายกำลังต่อสู้กับตำรวจอยู่ที่อำเภอ นอกเขตจังหวัด มีพรรคพวกเก้าคน ที่ตำรวจจับตัวไว้ได้ก็มี แต่ขณะนี้ยังจับตัวน้องชายไม่ได้ เรื่องนี้เกรงจะเกี่ยวพันมาถึงตัวด้วย จะให้ทำอย่างไรดี จึงได้แนะนำว่า ให้โยมรีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจโดยด่วน แล้วให้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจออกติดตาม แกได้ปฏิบัติตามคำแนะนำทุกอย่าง ต่อมาวันหลังปรากฏว่าพวกปล้นได้ยอมจำนนแก่ตำรวจทั้งหมด นายพ่วงเป็นผู้ประกันตัวน้องชายออกมาได้ ในที่สุดเมื่อคดีถึงศาลพวกปล้นรับสารภาพหมดทุกคน ศาลตัดสินให้จำคุก แต่เพราะรับสารภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง การที่มาพักอยู่ที่นี่ไม่สู้สบายใจนัก เพราะมักจะมีคนไม่ดีมาติดต่ออยู่เสมอ ที่ทำไปล้วนแต่เป็นเรื่องดี ถึงกระนั้นก็ยังหวาดว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดว่าเราช่วยโจร จึงได้รีบเดินทางต่อไปยังอำเภอทุ่งสง และไปนมัสการพระบรมธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้ขุนทัดได้ขอลากลับกรุงเทพ เขาได้ซื้อตั๋วรถไฟให้ แล้วส่งขึ้นรถไฟให้เดินทางไปคนเดียว ตอนเย็นได้เดินทางไปถึงองค์พระเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้พักอยู่ในวัดพระมหาธาตุ มีผู้คนเลื่อมใสในการปฏิบัติ พระองค์หนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกันและอยู่ที่วัดนี้ก็สนใจ จึงได้อยู่อบรมญาติโยมพระเณรพอสมควร แล้วได้ออกเดินทางต่อไปยังจังหวัดสงขลา เมื่อถึงอำเภอหาดใหญ่ได้พักอยู่ที่ป่าช้าปักกริม ซึ่งเป็นที่รกรุงรังและเงียบสงัด พักอยู่ไม่กี่วันพระมหาแก้วเพื่อนของเราได้มาติดตาม พบกันตรงนั้น ได้พักอยู่พอสมควร และก็ได้ออกเดินทางวิเวกไปตามตำบลต่างๆ ในปีนี้ได้อยู่จำพรรษาที่วัดควนมีด ได้ทำการอบรมพระเณรญาติโยมทางจิตใจแทบทุกคืน มีการแสดงธรรมะเกือบทุกคืน เมื่อทอดกฐินเสร็จออกพรรษาแล้ว ได้เดินทางกลับมาพักที่เขาควนจง ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง อยู่ใกล้คลองเรียน อยู่มาวันหนึ่งได้เห็นญาติโยม หลั่งไหลกันมามากมายเป็นเวลาหลายวัน จึงได้สอบถามดูได้ความว่า เขาจะมาดูงูใหญ่รัดผู้หญิงที่เขาโคนจง เขาลือกันว่ามีงูใหญ่งอนแดง รัดผู้หญิงไว้บนยอดเขา ไม่ถึงเวลาไม่ยอมปล่อย เมื่อชาวบ้านได้ทราบข่าวแปลกประหลาดอย่างนี้ จึงพากันแตกตื่นมาดูพลุกพล่านอยู่ในบริเวณใกล้ที่เราพักอยู่ แต่ในหมู่บ้านที่เราไปพักอยู่ไม่ปรากฏว่ามีใครได้ยินข่าวนี้ เป็นเรื่องที่น่าขบขันอย่างยิ่ง พักอยู่ที่นี่พอสมควรแล้วได้เอาเดินทางไปพักบ้านทุ่งโพ ตลาดคลองแงะ และอำเภอสะเดา เวลานั้น ผู้บังคับกองสถานีตำรวจอำเภอสะเดา ถูกโจรจีนยิงตาย เนื่องในการต่อสู้กับพวกคอมมิวนิสต์ ขณะที่ไปพักอยู่นั้นตอนกลางวันมีคนมาหามาก แต่พอค่ำลงก็รีบพากันกลับ เขาบอกว่ากลัวพวกคอมมิวนิสต์มาปล้น จึงได้พูดว่าขอให้โยมพากันมาฟังเทศเถิด รับรองว่าคืนนี้ไม่มี พอตกค่ำเวลาประมาณสองทุ่มมีคนมาเต็มโบสถ์ จึงได้เทศอบรมญาติโยม วันหลังก็กลับไปป่าช้าปลักกิมอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่เคยพักมาก่อน เมื่อกลับมาพักครั้งนี้ ชาวอำเภอหาดใหญ่พากันมาอบรมศีลธรรมจิตใจและฟังเทศทุกคืน ต่อจากนี้ ได้เดินทางกลับมาจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้แวะเยี่ยมสำนักปฏิบัติที่อำเภอร่อนพิบูลย์ แล้วเดินทางต่อไป พักที่อำเภอทุ่งสง นายสังเวช เสมียนแผนกศึกษาธิการได้เป็นศิษย์ติดตามมาด้วย ได้ไปพักอยู่ที่ถ้ำทะลุพอสมควรแล้ว ออกเดินทางต่อไปยังจังหวัดชุมพร จับรถไฟจากจังหวัดชุมพร ถึงจังหวัดเพชรบุรี ถึงตอนนี้ได้ทราบว่าสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้มีจดหมายติดตามให้กลับ จึงได้เดินทางต่อไปจังหวัดราชบุรี พักที่วัดประชุมนารี หลวงอัดผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีและนายอำเภอเมือง ได้ไปตามตัวให้กลับกรุงเทพ เพราะสมเด็จวัดบรมต้องการพบ ระหว่างที่พักอยู่ที่วัดประชุมนารี ได้มีพระองค์หนึ่งถูกจับ มาพักอยู่ที่เขาแก่นจันทร์ มีหญิงนุ่งขาวสี่ห้าคน ทราบว่ามาจากบ้านโป่ง เขาอยากมาพบเราแต่ไม่กล้าขึ้นมาหา เพราะพระกำลังมีคดี ไม่ใช่เรื่องของตัวแต่น่าเล่า คือเขาเล่าว่าพระองค์นั้นบอกว่า นั่งเทศมากภาวนามากเมื่อยขา ขอให้ชีนวดให้ ชีก็นวดให้จริงๆเลยเกิดเหตุ สืบสวนดูแล้วเป็นพระไม่มีใบสุทธิ ทราบว่าทางการได้จับสึกไป ระหว่างที่พักอยู่ที่ราชบุรีแม่สมรได้ออกมาหาและบอกว่า ฉันตั้งครรภ์ได้สองเดือนกว่าแล้วหลวงพ่อ เขาพูดต่อไปว่าขอถวายลูกแก่หลวงพ่อเดี๋ยวนี้เพราะเป็นลูกหลวงพ่อไม่ใช่ลูกคุณหลวง สังเกตว่าเขาพูดจริงๆจังๆแต่เราเฉย แต่แปลกใจว่า ไม่เคยมีบุตรมาถึงสิบห้าปีแล้ว ทำไมเป็นได้อย่างนั้น ต่อจากนั้นได้เดินทางกลับเข้าพระนคร พักที่วัดบรมนิวาส พอดีสมเด็จอาพาธ จึงได้พยาบาลท่านพอสมควร ระหว่างพักอยู่ที่วัดบรมนิวาสนี้ ได้มีผู้มาฝึกสมาธิกันมาก มีพวกธนบุรีพระนครและลพบุรี วันหนึ่งปรากฏเหตุการณ์แปลก มีหญิงคนหนึ่ง ชื่อแม่ขอมคนลพบุรี ได้นำเอาพระธาตุมาถวายสามองค์ จึงได้ถามแกว่าเอามาจากไหน ได้รับตอบว่า ได้อาราธนาขอจากพระพุทธรูป ที่ตั้งอยู่บนหัวนอนของท่านพ่อนั่นเอง พระพุทธรูปองค์นี้ เป็นพระได้มาจากเชียงตุง ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นพระของนายอุดม มีเหตุการณ์แปลกประหลาดหลายอย่างเกี่ยวกับพระพุทธรูปองค์นี้ ตามที่นายอุดมได้เล่าให้ฟัง ตอนนี้จะขอย้อนกล่าวถึงประวัติพระพุทธรูปองค์นี้ แต่เดิมมานายอุดมเป็นคนไม่เชื่อพระ เป็นข้าราชการทำงานแผนกสื่อสารเกี่ยวกับวิทยุ ครั้งสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ได้ติดตามกองทัพไทยไปเมืองเชียงตุง มีพลโทประพันธ์เป็นแม่ทัพ วันหนึ่งนายอุดมได้ไปพักอยู่ที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งกับพวกพลทหาร เวลาค่ำได้เอนหลังลงนอนยังไม่ทันหลับ ก็ได้เห็นแสงสว่างพุ่งจากหัวนอน นายอุดมจึงได้รีบลุกขึ้นตรวจดูว่ามีอะไร ธรรมดาวิสัยของนายอุดม ขณะนั้น ถึงแม้จะได้อยู่ใกล้พระก็ไม่เคยกราบไหว้ วันนั้นเกิดแปลกประหลาดขึ้นในใจ จึงยืดคอดูบนแท่นพระ ได้เห็นพระพุทธรูปสำริดสีดำองค์หนึ่งสูงหนึ่งคืบเศษหน้าตักกว้างประมาณสามนิ้วเศษ ดำใสเป็นเงาเหมือนมีคนขัดทุกวัน เมื่อเห็นเช่นนั้นก็รีบฉวยพระพุทธรูปองค์นั้นใส่กระเป๋า ตั้งแต่นายอุดมได้พระองค์นี้ไว้ ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นมาก มีคนนิยมช่วยเหลือ ชักจะเป็นผู้มีเงินใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คือได้เงินจากชาวบ้านในถิ่นนั้นนั่นเอง ต่อมาเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองได้สงบลง นายอุดมได้เดินทางกลับ ได้มาพักอยู่ริมฝั่งแม่จัน ในคืนวันนั้นพระพุทธรูปองค์นี้ได้เข้าฝัน บอกกับนายอุดมว่า ไอ้ดมมึงจะเอากูข้ามไปกูไม่ไปกับมึง นายอุดมก็ไม่สนใจคิดว่าพระโลหะจะมีอำนาจอะไร ในที่สุดได้นำพระพุทธรูปองค์นั้นกลับไปจังหวัดจันทบุรี ตัวเองได้ลาออกจากราชการไปทำการค้าขาย ในระหว่างนี้ดูหน้าตานายอุดมดำลงผอมลง ฐานะก็ฝืดเคืองลงทุกที อยู่มาวันหนึ่งลูกเมียเกิดเจ็บป่วยไปตามๆกัน รักษาอย่างไรก็ไม่หาย หลวงพ่อได้มาเข้าฝันอีกว่า กูไม่ยินดีอยู่กับมึง มึงต้องเอากูไปส่งที่เก่าของกู พอดีปีนั้น เรากำลังออกธุดงค์ไปจังหวัดปราจีนบุรีพักอยู่ที่เขาฉกรรจ์ ประมาณเดือนเมษายนได้ออกเดินทางข้ามดงทะลุถึงจังหวัดจันทบุรี นายอุดมทราบข่าววิ่งไปหาพูดว่า ผมแย่หลวงพ่อ ลูกเจ็บเมียเจ็บยากจนพระพุทธรูปเข้าฝันว่าให้นำกลับไปส่งที่เดิม จะให้ผมทำอย่างไรดี จึงตอบว่า หลวงพ่อท่านอยู่ป่าชอบวิเวก เอามาไว้กับเราก็ได้ นายอุดมจึงนำพระพุทธรูปองค์นั้นมาให้ไว้ แต่จะฝากหรือถวายไม่ทราบชัด ก็ได้เก็บไว้บูชาตามธรรมดา นับตั้งแต่บัดนั้นมาอาการป่วยของลูกเมียนายอุดมก็หายหมด นายอุดมจึงได้เดินทางมาอยู่จังหวัดพระนคร ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เรื่องราวเกี่ยวแก่พระพุทธรูปองค์นี้ ยังมีแปลกประหลาดอีกหลายอย่าง แต่ขอเล่าย่อๆไว้เพียงเท่านี้ก่อน ต่อมานึกสงสัยลังเลในเรื่องพระบรมธาตุว่าเป็นมาได้อย่างไร เพราะเรื่องเหล่านี้ไม่เคยสนใจเลยตั้งแต่บวช แต่ก็ได้รับไว้จากแม่ขอมและเก็บไว้บูชา การต่อมาได้ทราบว่าแม่ขอมได้พระบรมธาตุอีก แต่พระพุทธรูปองค์นี้ เวลานั้นได้นำมาฝากไว้ที่วัดบรมนิวาสตึกรามแข ส่วนเราได้กราบลาสมเด็จเดินทางไปจังหวัดลพบุรี ปีนั้นได้ทำงานวิสาขบูชาที่วัดมณีชลขันธ์ ในวันพฤหัสบดีกลางเดือนหก ในวันนั้นได้คิดขึ้นในใจว่า พระบรมธาตุนี้ ถ้าไม่ได้เห็นกับตาไม่ยอมเชื่อ เพราะจะจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่ทราบ จึงได้ตั้งสัตยาธิฐาน นั่งสมาธิตลอดสว่าง และได้จัดตั้งพานไว้สี่พาน โดยทำการอาราธนาดังนี้ หนึ่ง ขออัญเชิญพระบรมธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ มีธาตุหูตาจมูกปาก อันเป็นบ่อกเกิดของรัศมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้ามีความจริงขอให้เสด็จมาในสถานที่บูชาในคืนนี้ สอง ขออัญเชิญพระธาตุของพระสารีบุตรซึ่งเป็นพระสำคัญองค์หนึ่ง สาม ขออัญเชิญพระธาตุของพระโมคคัลลา ซึ่งเป็นผู้มีฤทธิ์เสมอพระพุทธองค์ สี่ ขออัญเชิญพระธาตุของพระชิมพี ซึ่งเป็นผู้มีเมตตา จะไปไหนปลอดภัยทุกเมื่อ พระธาตุทั้งหลายเหล่านี้ ขอจงมาปรากฏถ้ามีความจริง ถ้าไม่เห็นปรากฏในคืนนี้พระธาตุที่เขาถวายมาก็จะแจกจ่ายให้คนอื่นไปให้หมด ในคืนวันนั้นได้นั่งอดนอนอยู่ตลอดรุ่ง เวลาประมาณสี่นาฬิกาได้เกิดความรู้สึกขึ้นในใจ มีแสงสว่างแดงๆได้วูบวาบตรงไปที่ตั้งพานบูชา พอดีรุ่งสว่างก็ได้ปรากฏพระธาตุต่างๆมีอยู่ทุกภาชนะ สถานที่นั้นนับตั้งแต่เวลาย่ำค่ำจนกระทั่งสว่าง ได้ใส่กุญแจมิดชิด ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้เลย ตัวเราเองก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในที่นั้น ฉะนั้นจึงเป็นของแปลกใจขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิต ก็รีบเก็บพระธาตุเหล่านั้นห่อใส่สำลีใส่ผ้าอบติดตัวไว้ นับได้จำนวนดังนี้คือ พระสารีบุตรสามองค์พระชิมพีสามองค์พระโมคคัลลานะสององค์ พระบรมธาตุเจ็ดองค์ เป็นสีแก้วผลึกสีดำ สีดำเจือเหลืองแก่ แต่ที่มะขอมเคยเอามาฝากไว้เป็นสีมุกดาหาร จึงได้ถือติดตัวไปภาคเหนือด้วย ระยะหลังจากนี้ได้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอสงวนไว้ก่อนยังไม่ขอเปิดเผย เวลาจวนเข้าพรรษา ได้ออกเดินทางไปพักที่อำเภอแม่ริม ตั้งใจจะเดินทางเข้าป่าลึก และได้ออกเดินทางจากอำเภอแม่ริม ถึงบ้านป่าตึงใช้เวลาหนึ่งวัน ต่อจากนั้นได้เดินทางเข้าดงลึกไม่มีบ้านคนเลย ขึ้นเขาลงห้วย เข้าไปในดงใหญ่ ไปถึงที่นั่น บ่ายราวไม่เกินสี่โมงเย็น สถานที่นี้มีลูกศิษย์เคยไปจำพรรษา ปีนั้นได้จำพรรษาอยู่ที่นั่น เป็นหมู่บ้านยางและกะเหรี่ยงมีประมาณหกเจ็ดหลังคาเรือน ไม่มีที่ราบมีแต่ภูเขาทั้งนั้น ที่พักเป็นชานเขาเล็กๆห่างบ้านประมาณยี่สิบเส้น มีทางน้ำไหล อากาศหนาวจัดทั้งกลางวันและกลางคืน ได้เดินทางไปถึงเป็นวันสิบสี่ค่ำเดือนแปด พอถึงวันอธิษฐานเข้าพรรษา ก็มีอาการเริ่มป่วยเป็นไข้ ในสถานที่นี้กันดารที่สุด ชาวบ้านเป็นคนป่าคนดง อาหารเป็นพื้นในพรรษานี้มีเกลือพริกและข้าวเท่านั้น เนื้อและของคาวไม่มีใครนิยมกิน ในระหว่างจำพรรษาเดือนแปดข้างแรมมีอาการป่วยหนัก บางวันเกือบหมดความรู้สึกตัว วันหนึ่งตอนเช้ามืด ลุกขึ้นจะไปบิณฑบาตก็ไปไม่รอด มีอาการเป็นลมเวียนศีรษะหนาวจัด ตัวสั่นกระทบไหวอยู่คนเดียว ลูกศิษย์ที่อยู่ด้วยก็ไปบิณฑบาตหมด พอรู้สึกอย่างนี้จึงได้ไปย่างไฟ รู้สึกค่อยยังชั่วขึ้น ได้ทรมานอยู่อย่างนี้เรื่อยมา ข้าวก็ฉันไม่ได้ ในพรรษานี้สามเดือน ฉันจังหันนับไว้วันหนึ่งไม่เกินสิบคำ บางวันไม่ฉันเลย แต่รู้สึกกายเบาใจเบา จิตดีไม่หวั่นต่อการเจ็บ อาการเจ็บป่วยก็เริ่มหนักเข้ามา ระหว่างเดือนเก้าขึ้นเจ็ดค่ำ มีอาการไข้หนัก มึนชาไปทั้งตัวเป็นลม เกิดสงสัยในชีวิตของตน จึงได้ลุกขึ้นเอาผ้าอังสะขาดขาด ห่อพระบรมธาตุในพระอบ แล้ววางไว้บนที่สูง ตั้งอธิษฐานว่า ถ้าเป็นของศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ปรากฏ ถ้าชีวิตจะตาย ขอให้หายสูญไปให้หมด แล้วก็เข้าที่นอนสงบจิต พอรุ่งสว่าง ก็ได้เห็นพระอบพระธาตุกับอังสะกระจัดกระจายไปคนละทิศทาง แต่ไม่ปรากฏว่าพระบรมธาตุสูญหาย ยังคงตกเรี่ยราดอยู่ในที่บูชา ก็นึกว่าคงไม่ตายในปีนี้ คงมีอาการเจ็บต่อไป อยู่มาวันหนึ่งมานึกถึงอารมณ์เก่าๆที่ได้ผ่านมา รู้สึกว่ามันเบื่อหน่าย จึงตั้งใจว่า เราอยากได้สมบัติดีๆไปใช้สอยข้างหน้า ถ้าไม่สำเร็จไม่อยากออกจากป่า หนึ่ง ขอให้สำเร็จในทางอิทธิฤทธิ์ ถ้าไม่เป็นไป ขอให้ถึงที่สุดภายในเจ็ดวัน แม้ชีวิตจะสิ้นภายในเจ็ดวันก็ขอถวาย สอง สถานที่ใดเป็นที่สงัดพักผ่อนได้อย่างดี ขอให้เจ้าป่าผีดงมาชักจูงให้ไปอยู่ที่นั้นให้จงได้ เมื่อได้อธิษฐานเสร็จแล้ว ก็ได้นั่งสมาธิ ปรากฏนิมิตมีแสงสว่าง เป็นถ้ำทะลุเขาขาด นึกในใจว่าถ้าเราไปในช่องนี้คงทะลุ พอนึกว่าเราจะไปเดี๋ยวนี้ ก็เกิดลมจัดตัวไหว ถึงต้องเอามือคว้าเสากระต๊อบ ก็เลยหยุดอยู่แค่นี้ ต่อจากนั้น การป่วยก็ทุเลาโดยลำดับ ในเวลากลางวันได้พาศิษย์คนหนึ่งไปหาฟืนก่อเตาเพื่อเผาถ่าน เพื่อจะได้อบอุ่นในเวลากลางคืน ว่าหลังเด็กพูดว่าคนป่วยพากันไปหาฟืนนี้มันเป็นเรื่องไม่ดี คนโบราณถือว่าหาฟืนมาเพื่อเผาตัวเอง เด็กคนนั้นชื่อเต๋งเป็นคนบ้าๆบอๆเราฟังแล้วก็ไม่ติดใจหรือสนใจ เด็กชายเต๋งพูดว่า ผมลำบากทุกวัน มีแต่ผีมาดึงแข้งดึงขาไม่ให้นอน เราก็ไม่สนใจ อยู่มาวันหนึ่งเวลาดึกสงัดอาการป่วยก็หนัก ได้ก่อไฟถ่านไว้รอบๆตัว พอหลับเคลิ้มไปครู่หนึ่ง มีหญิงคนหนึ่งแต่งกายสีขาว มีเด็กสองคนเป็นหญิงถือธงขาวเขียนหนังสือเป็นแถวยาวเป็นภาษาจีน ได้เดินเข้ามาใกล้และพูดว่า ฉันเป็นราชินีแห่งเทพท่านมาอยู่ที่นี่ จะให้ท่านไหว้ เราไม่ยอมไหว้เพราะเราถือว่าเราเป็นพระ เขาก็ให้ไหว้ พูดกันหลายคำ เราก็ไม่ยอมไหว้ เขาก็ลงไปจากกระต๊อบเดินขึ้นเขาหายไป ในคืนวันนั้นทำจิตภาวนาสบายดีตลอด อยู่มาอีกวันหนึ่งเดือนสิบแรมสิบสองค่ำ เวลากลางวันตอนเช้ามืด เกิดลมกำเริบหน้ามืดเวียนศีรษะ ไม่สามารถลงไปใต้ถุนได้ ข้าวก็ไม่ฉัน พอตกสายบ่ายราวหนึ่งโมง ลุกนั่งตรงหน้าต่างกระต๊อบที่ปลูกอยู่เชิงเขา ตรงหน้าต่างเป็นห้วยมีน้ำไหล ใต้ถุนรอบๆกระต๊อบเตียนสะอาดเพราะปัดกวาดทุกวัน ในวันนั้นปรากฏการเกิดขึ้นหลายอย่าง หนึ่ง รู้สึกเหม็นของโสโครก ซึ่งไม่เคยเหม็นมาแต่ก่อน สอง มีแมลงวันเขียวตัวใหญ่บินมาเกาะตรงหน้ามีกลิ่นเหม็น จึงนึกว่าเราจะต้องตายกำมัง นั่งสมาธิจนกระทั่งแมลงวันบินหนี กลิ่นเหม็นก็สูญไป ตอนนี้ชักสงสัยในชีวิต จึงอธิษฐานในจิตว่า ถ้าจะตายจริงขอให้ปรากฏการณ์โดยชัดแจ้ง ถ้าวาสนาบารมียังทำประโยชน์ได้ขอให้ปรากฏเหตุการณ์ พออธิษฐานแล้วนั่งสำรวมจิต หันไปทางตะวันตกตรงช่องหน้าต่าง ครู่หนึ่งมีนกเขาบินมาสองตัว ตัวผู้บินมาทางใต้เสียงดังวาด ลงยืนตรงหน้าต่าง อีกสักครู่หนึ่งมีตัวเมียบินมาทางเหนือ และก็พือปีกคั้นคูใส่กัน แสดงท่าเบิกบานห้าวหาญ อีกครู่หนึ่งหมอกเมฆที่เคยปกคลุมไว้ได้สว่างมีแดดจ้า นับตั้งแต่วันอยู่จำพรรษามา วันหนึ่งจะเห็นแสงแดดได้ไม่เกินสามสิบนาที ตลอดเวลาสามเดือนมืด มีหมอกปิดบังอยู่เป็นนิจ แต่วันนั้นแสงแดด ส่องแสงสว่างไสว นกร้องสนั่นหวั่นไหว ใจก็เบิกบาน เลยนึกว่าเราไม่ตาย ต่อมาเวลากลางคืนวันหนึ่งจนจะออกพรรษา ได้ออกไปเดินจงกรมทางทิศใต้ ที่พัก มีนิมิตปรากฏขึ้น เห็นตนเองกับช้างตัวหนึ่งซึ่งจมอยู่ในน้ำพลิกตัวไปมา บางคราวเราอยู่บนเขาอยู่ล่าง เราอยู่ล่างเขาอยู่บน ครู่หนึ่งได้ปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งในนิมิต ได้มีแท่นธรรมาสน์ลอยมาในอากาศสูงสามวา สีแดงเรื่อ ปูผ้ายก สังเกตเป็นผ้าอินเดีย ขายว่าขอให้ท่านขึ้นนั่งบนธรรมาสน์ ท่านปรารถนาอย่างไรจะสำเร็จ แต่ไม่มีคน เรานึกว่าเรื่องหลอกลวงไม่เกี่ยว แล้วภาพนั้นก็สูญหายไป ต่อมาใกล้เวลาจะออกพรรษาเต็มที ได้ไปหัดเดินตามเชิงเขา รู้สึกว่าเหนื่อยเป็นลม หูอื้อหน้ามืด ถ้าเป็นอย่างนี้ออกพรรษาแล้ว ก็ยังออกจากเขาไม่ได้ ตั้งใจอธิษฐานว่า ถ้ายังจะมีชีวิตอยู่เกี่ยวข้องกับมนุษย์อีกต่อไป ขอให้ออกจากเขาได้ ถ้าจะหมดการเกี่ยวข้องจะได้เขียนหนังสือลา อยู่มาเดือนสิบเอ็ดแรมหนึ่งค่ำออกพรรษา รู้สึกว่าอาการป่วยหายเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รุ่งขึ้นแรมสองค่ำเดือนสิบเอ็ด โยมชาวบ้านป่า ได้จัดหาบข้าวของมาส่ง พร้อมได้ร้องไห้อย่างน่าสงสารยิ่ง ในสถานที่นี้หนาวจัด แม้จะเกลือในกระบอกถ้าปิดไม่แน่น ก็ละลายเป็นน้ำหมด อาหารที่ฉันในพรรษานี้เป็นอาหารชาวป่า คือหน่อไม้ใบบอนรากบอน ต้มให้เละ กวนให้เหลวเอาเกลือใส่ ข้าวใส่พริกขี้หนูตำใส่ทั้งก้านทั้งใบ เอาลงกวนในหม้อแกง กินอย่างนี้ตามภาษาพื้นบ้านของเขา ตั้งแต่บวชมาชีวิตเรื่องอาหารภาษานี้เป็นยอดความกันดาร พริกก็แปลก เวลากลืนลงเผ็ดถึงลำไส้ แต่ดูร่างกายของชาวบ้านอ้วนใหญ่โต คนป่านึกว่าจะดำปีกลายเป็นคนขาวอ้วน มีวัฒนธรรมดีน่าเลื่อมใส คือไม่มีการทะเลาะ ไม่เอะอะเสียงดังในหมู่บ้าน ไม่ยอมใช้ของในตลาด โดยมากใช้ของที่ทำขึ้นเอง ทำได้เป็นอาชีพเพราะไม่มีพื้นที่แผ่นดินราบ ออกพรรษาแล้ว ได้เดินทางกลับแม่ริมอาการป่วยก็มีหัวใจเต้นผิดธรรมดา ได้มาพักอยู่จังหวัดเชียงใหม่ โยมผู้มีอุปการะส่งข้าวของจากเชียงใหม่ไปถวายในป่านานๆครั้งหนึ่ง คนที่สนใจเป็นห่วงมากที่สุด คือคุณนายชูศรีแม่แก้วรุน เมื่อกลับมาถึงเชียงใหม่ เขาได้หายาหอมยาลมไปถวาย ได้พักอยู่ที่วัดสันติธรรมพอสมควรแล้ว ได้เดินทางมาพักจังหวัดลำปาง ไปพักอยู่ที่ถ้ำพระสบาย มีลูกศิษย์จำพรรษาที่นั่น เมื่อมาพักตอนนี้มีอารมณ์อันหนึ่งเกิดขึ้นว่าต่อไปข้างหน้านี้ เราต้องไปกรุงเทพ สมเด็จอาพาธหนัก เราจำเป็นต้องอยู่ ใจหนึ่งก็ไม่อยากกลับ อยู่มาคืนหนึ่งได้อธิษฐานว่าจะกลับไปกรุงเทพหรือจะไปไหน นั่งสมาธิจวนสว่างราวตีสี่ รู้สึกตัวว่าศีรษะขาด แต่ใจสว่างไสวไม่กลัว ต่อจากนั้นอาการป่วยหายเกือบหมด ได้ออกเดินทางกลับกรุงเทพพักที่วัดบรมนิวาส ขณะนั้นสมเด็จอาพาธมาก จึงสั่งว่า ท่านต้องอยู่กับเราจนตาย ถ้าเราไม่ตายหนีไม่ได้ จะมาเฝ้าหรือไม่เฝ้าปฏิบัติก็ตาม ขอให้รู้ว่าอยู่กับเรา ในที่สุดเรารับปากว่าจะอยู่ปฏิบัติ บางคราวนึกว่าเรามีกรรมอะไร จึงต้องถูกกักขังอย่างนี้ ก็รู้สึกถึงกรรมเก่าที่ผ่านมา คือขังนกเขา ที่ได้เคยเคิมฝันไปในคราวอยู่จังหวัดจันทบุรี เมื่อเป็นเช่นนี้เราต้องอยู่ เมื่อตั้งใจจะอยู่เช่นนั้นแล้ว สมเด็จขอให้ขึ้นไปฝึกนั่งสมาธิให้ท่านทุกวัน ได้แนะให้ท่านปฏิบัติทางอนาปา ได้สนทนากันหลายเรื่องในขณะที่นั่งอยู่ อยู่มาวันหนึ่งท่านบอกว่า การนั่งสมาธิ เราไม่เคยคิดเลย ว่าจะมีประโยชน์อย่างนี้ แต่เรามีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า การทำจิตให้เข้าสู่ภวังค์เป็นสมาธินี้ มิใช่ตัวภพตัวชาติหรือ เราได้กราบเรียนถวายว่า สมาธิคือตัวภพตัวชาตินั่นเอง ท่านจึงถามขึ้นอีกว่า ธรรมะที่สอนให้ปฏิบัตินั้นก็เพื่อทำลายภพชาติ แต่ทำไมเรากลับมาเป็นผู้สร้างภพชาติ จึงได้ตอบท่านว่า ถ้าไม่ทำจิตให้เป็นภพเสียก่อน ก็จะไม่มีวิชา เพราะวิชาเกิดขึ้นจากภพ จึงจะทำลายภพได้ นี่คือภพน้อยที่เรียกว่า อุปติกะภพ กำเนิดขึ้นในชั่วขณะจิต ส่วนชาติก็เช่นเดียวกัน การทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ เกิดขึ้นในดวงจิต ในชั่วขณะยาวๆ อันนี้เรียกว่าชาติ เช่น เรานั่งสมาธิสงบไปนานๆ จนเป็นฌาน มีองค์ประกอบขึ้นถึงห้าอย่าง อันนั้นคือชาติ ถ้าไม่ทำจิตให้เป็นอย่างนี้ ก็ไม่มีวิชาความรู้อันใดเกิดขึ้นในตัว เมื่อวิชาเกิดขึ้นไม่ได้ จะไปละอวิชชาได้อย่างไร ก็เป็นของยาก